觀自在菩薩 กวน อ่านว่ากวน สามารถมองเห็นเป็นภาพอักษรสองส่วนคือ ด้านซ้ายจะเป็นอักษรกวน หมายถึงนกเกรียน หรือนก ที่มีลักษณะคล้ายนกกระเรียน ส่วนด้านขวาเป็นอักษรเจี้ยน ที่แปลว่ามอง เห็น หรือว่าพบ โดยอักษรเจี้ยนนี้จะมาจากการผสมอักษรมู่ ที่หมายถึงดวงตา สายตา หรือว่ามองเห็น และมีด้านล่างมาจากอักษรเหยิน ที่หมายถึงคน ตามลักษณะของการผสมภาพอักษร ดังที่ว่านี้ กวนจึงน่าจะมีความหมายตามรากเดิมของมันว่า Bird Eye View หรือการมองลงมาจากด้านบน ในความหมายปัจจุบันคือ มองดู เฝ้ามอง เฝ้าระวัง เฝ้าสังเกต สังเกตการ มองอย่างละเอียด หรือสำรวจ จื้อใจ อิสระเสรี คือ การดำเนินไปได้โดยปราศจากอุปสรรค ปัญญาศาสตร์ส่องเสมอภาคกันทั่ว เพ่งมองสรรพธรรมล้วนว่าง แท้ไม่ว่าง เหตุนี้จึงเป็นมองว่างแต่ไม่เห็นว่าง มองมีกลับไม่เห็นมี อธิบายคำว่าว่าง ว่าง ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นการเผชิญหน้ากับสรรพสิ่ง โดยไม่มีการแบ่งแยกหรือยึดติด รวมทั้งหลักธรรม ก็ไม่ยึดติด สถานะว่างเป็นเช่นนี้ ว่างแท้จริง แล้วไม่ว่างเปล่า มีแท้จริงแล้วไม่มี ไม่มีแท้จริงแล้วมี จุดสำคัญอยู่ที่จิต มีความยึดติดหรือไม่ ไม่ยึดติดในรูปลักษณ์ใด รูปลักษณ์หนึ่งของสรรพสิ่งที่เห็นอยู่ชัดเจน แจ่มชัด สะอาด หมดจด ในสถานะที่ไม่ยึดติดสิ่งที่เห็นอยู่ชัดเจน แจ่มชัด สะอาด หมดจด จึงเรียกว่าว่าง 觀自在ผู้อิสระในธาตุธรรม ภูษะ พอสะภูสะเป็นภาษาสันสกฤตคำว่าโพธิสัตว์ โพธิคือรู้แจ้งคือหนึ่ง เข้าถึงหลักธรรมด้วยปรัชญาปัญญานั้นสองอายตนะทั้งหกรวมถึงขันธ์ห้าสงบนิ่งไร้รูป รูปที่ไร้รูปสุญญตา สาม ค้นพบจิตเดิมแท้ธรรมกายเข้าถึงและเป็นสี่ ผู้ที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าห้าผู้คล่องอยู่ในพระโพธิญาณคือบรรลุธรรมแล้วแต่ยังโปรดสัตว์ให้พ้นทุกข์เรียกว่าโพธิสัตว์ ภูทีสาโต สัตตอสัตว์ สัตว์ บาลีเป็นสัตตะอ่านว่าสัตตะ ลากศัพท์มาจากสยช วงเล็บธาตุแปลว่าติด คล่องหนึ่งผู้ติดข้องอยู่ในรูปอยู่ในรูปารูปารมณ์เป็นต้น สอง ผู้ยังผู้อื่นให้ติดข้อง สาม ผู้ประกอบด้วยคุณลักษณะของผู้ติดข้อง ความหมายข้อสามหมายถึงแม้นผู้ปราศจากกิเลสไม่ติดข้องอะไรอีกแล้ว ก็ยังเรียกว่าสัตตะ เวไนยผู้ควรแนะนำสั่งสอน ผู้พึงดัดได้สอนได้ เวไนยะบวกสัตตะ เวไนยสัตว์เวไนยสัตว์แปลตามศัพท์ว่า สัตว์ที่จะพึงแนะนำได้โดยพิเศษ หมายถึงคนโดยตรง ไม่ได้หมายถึงสัตว์เดรัจฉาน เวไนยสัตว์สัตว์ผู้ควรแก่การแนะนำสั่งสอน สัตว์ที่พึงแนะนำได้สัตว์ ที่พอดัดได้สอนได้ คนปกติแนะนำกันครั้งเดียวหรือสองครั้งก็ย่อมเข้าใจได้แต่บางคนแนะนำครั้งเดียวสองครั้ง หรือแม้หลายครั้งก็ยังไม่เข้าใจทันที แต่ถ้าผู้แนะนำมีความอดทนและมีความเมตตาเป็นที่ตั้ง ใช้วิธีพิเศษคือแนะนำพร่ำสอนการเรื่อยไป ก็จะค่อยๆเข้าใจไปทีละน้อยจนในที่สุดก็สามารถเข้าใจแจ่มแจ้งได้ทั้งหมด บุคคลชนิดแหละเรียกว่าเวไนยสัตว์ คำว่าเวไนยสัตว์ หรือเวไนยะ มีความหมายเหมือนคำว่าไนยะ ในบุคคลที่ท่านเปรียบเหมือนบัว เหมือนบัวสีเหล่าคือหนึ่ง ผู้รู้เข้าใจได้ฉับพลันเพียงแต่ยกหัวข้อขึ้นแสดงเหมือนดอกบัว ที่โผล่พ้นน้ำพอสัมผัสแสงอาทิตย์ก็บานทันที สอง ผู้รู้เข้าใจต่อเมื่อได้ฟังคำขยายความเหมือนดอกบัวที่ปริ่มน้ำจักบานในวันพรุ่งนี้ สาม ผู้ที่พอจะแนะนำต่อไปได้ เหมือนดอกบัวที่ยังไม่โผล่พ้นน้ำแต่จะโผล่ขึ้นและบานในวันต่อต่อไป สี่ พูดได้แค่ตัวบทหรือถ้อยคำเป็นอย่างยิ่งไม่อาจเข้าใจความหมาย เหมือนดอกบัวจมอยู่ใต้น้ำที่จะกลายเป็น ภักษาแห่งปลาและเต่า บุคคลที่ตรงกันข้ามกับเวไนยพอแนะนำได้ ก็คือบุคคลที่แนะนำไม่ได้ ซึ่งน่าจะมีสองลักษณะคือ หนึ่ง อันทะผู้มืดบอด เช่นคนบ้า คนวิกลจริต หรือคนปัญญาอ่อน นับว่าเป็นคนบกพร่องทางสมองเป็นพวกที่น่าสงสาร สอง อันทัต untouchable ผู้แตะต้องไม่ได้ คือ คนที่ไม่ยอมให้ใครแนะนำ แม้จะทำผิด ทำบกพร่องก็ไม่พอใจที่จะให้ใครมาวิพากษ์วิจารณ์ หรือตำหนิชี้แนะ นับว่าเป็นคนบกพร่องทางความคิดเป็นพวกที่น่าสงสารที่สุด พระโพธิสัตว์ผู้รู้แจ้งเข้าถึงหลักธรรม ด้วยปรัชญาปัญญา อายตนะทั้งหกรวมถึงขันธ์ห้าต่างนิ่งสงบไร้รูป รูปที่ไร้รูปได้เข้าถึงความล้ำลึกที่มีอยู่คือสุญญตธรรม ได้ค้นพบจิตเดิมแท้คือธรรมกาย เวไนยสัตว์ที่มีความรู้ตัว รู้แจ้ง และนำเอาพุทธธรรมของพระพุทธองค์ ไปโปรดสัตว์ ให้พ้นทุกข์ กวนจื้อจ้ายภูษา คือพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ในภาษาจีน แปลนามของท่านว่ากวนจื้อจ้ายภูษา ก่อนอื่นมาพิจารณานามของท่าน ในภาษาสันสกฤตกันก่อน คำว่าอวะ แปลว่าข้างล่าง คำว่าโลกิตะ เป็นอดีตกาลของคำว่าโลกะ แปลว่าดูพิจารณา จึงตรงกับภาษาอังกฤษว่าลุก คำว่าอิศวร แปลว่าพระผู้เป็นเจ้าหรือเป็นอิสระ เพราะผู้เป็นใหญ่นั้นมิได้เป็นข้าใคร จึงเป็นอิสระ ในภาษาจีนแปลตรงกับสันสกฤตว่ากวน แปลว่าดูสวน จื้อจ้ายแปลว่าอิศวรหรืออิสระ กวนจื้อจ้ายแปลว่าพระเป็นเจ้าผู้อิสระ จากกิเลส เฝ้าดูสรรพสัตว์เบื้องล่างเพื่อคอยช่วยเหลือให้หลุดพ้น